ทุกคนในสถานที่นี้ใครไม่เกี่ยวอยู่ในความสงบ สิ่งที่กูต้องการชีวิตเดียว นั่นคือไอ้ราชบุตรอัญชัน
ฮะมาหาใครนะ
ราชบุตรอัญชัน
ทีนี้เหรอ
อ๋อ
ไหนนะไม่เห็นองค์ราชบุตรอัญเชิญไปไหนแล้วไม่รู้
ส่งมาลงมา
ไหนวะ
อ่ะมากันเยอะแยะเลย
จะมาฆ่าคนน่ะ
ท่านเป็นใครนะ
เราให้นามว่าราชบุตรพิชิต
ราชบุตรพิชิต
ต้องการชีวิตไอ้อัญชัน
ใช่
ต้องการชีวิตขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
ถูกต้องเหรอ
อ่ะเชิญท่านมาไปเลย
ไหนล่ะ
นี่อ่ะไปไหนแล้ว
ช่วยเขาก่อน
แล้วอยู่ไหนเล่า
เต้าอยู่นี่
เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาเมื่อกี้
ลงมา
เฮ้ยจะรีบกลับบ้านไงเมียไม่ไปไหนหรอก
โมโหเว้ย
อยู่ที่เก่าเนี่ยเมียไม่ต้องห่วงหรอก
เต๋ารู้โลกรู้
ยังไงเขาก็ยอม
กี่โมง
11 โมง
โอ้โหนี่กูถามจริงอะซ่อนกล้องไว้ใต้เตียงกูปะเนี่ย
นี่พร้อมทานข้าวเที่ยงเลยนะ
ช่วยก่อน
อะไรเล่า
จะมาฆ่าแล้วเนี่ย
แล้วจะมาให้ช่วยอะไรเมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย ก็เก่งนะก็ลงไปสู้กับเขาสิ
ก็สู้เขาไม่ได้นะ ช่วยหน่อยนะ
อย่าองค์ราชบุตร
นะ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 
ปล่อยปล่อยพี่ยะค่ะ
เฮ้ยทำไม
นี่นิสัยเสีย
ทำไมอ่ะ
พอไม่มีประโยชน์ก็ตบเอาเดี๋ยวด่าเดี๋ยวตบฮะเดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้พอทีเวลาอย่างนี้เนี่ยจะมาเห็นความสำคัญมาขอให้ช่วยเลิกทำนิสัยแบบนี้สักทีเถอะไปปล่อยปล่อยอย่าทำแบบนี้ณเดชน์ไม่ชอบ
นะโอ้โหณเดชน์
ถ้าพี่ณเดชน์ไม่ช่วย แล้วยาย่าจะทำยังไงล่ะ
ยาย่าไปหาหมอก่อนนะเสียงเริ่มแห้งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ณเดชน์เหรอ
เออ
อย่าย่า
ใช่
อย่ามายุ่งกับกู
ใครอ่ะ
กูคู่แข่งหนุ่มกัญชัย
คุณคือ
แก่กัญชา
กัญชา
เขาไม่ดุหรอก
อะไรกัญชาไม่ดุทำไมถึงไม่ดุถ้าจะเกิดกินกัญชาแล้วเป็นไง
ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
อรชรนั่นไงพี่เขาชอบตอนที่ดูดกัญชาโอ้โห
หน้ากระทืบซ้ำ
ใครพูดอ่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
โอ้โหว่าอย่างกบสินเลย
พี่เต๋าค่ะ
ค่ะ
พี่เต๋ามารับรางวัลค่ะ
เอามา
เฮ้ยแล้วมึงจะไปลู่ตามมันทำไมเรา
เห็นขำดีเลยทำตามขอบคุณครับขอบคุณพี่ลูกอินครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อ้าวไม่มีใครคุยกูเลย
เดี๋ยวก่อน
ว่าง
ก็รอกันสิวะ
ไปรับก่อน โทรสักครู่นะครับ
ใครครับขอบคุณครับอ๋อขอบคุณพี่ลูกอินนะครับ เฮ้ย
อะไรวะ
ทำไมวะนะ
ไม่มีอะไรกูเห็นมันเงียบ
โอ้
ตกอกตกใจหมด
เฮ้ย กูจะบอกให้รู้เลยนะเว้ย มึงใช่ไหมที่ชื่อณเดชน์ยาย่า มึงไอ้แก่กัญชา เราก็ไม่สนใจใครเพราะเราคือดาวบ้านดอน ก็แม่ใจจริงจริงรักนะผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เราไม่คนละจน ไม่น่าละมุนจึงไม่ละมอง เราคนจนละคนจนไร้เงินไร้ทอง เรามันคนละจน
เฮ้ยพ่อ
ทำไม
เล่นอย่างนี้เดี๋ยวไอ้นั่นพิมพ์มาเม้นอีก ขำกี่โมง
ใครพิมพ์มาเม้น
เออเนี่ยมันเม้นมา
พิมพ์ก็พิมพ์เม้นก็เม้น
พอเมียมาพูดสองอย่างเลยนะ
ยังไงละกำกวงละแกน่ะ เฮ้ย นี่ก็ดาวบ้านดอนนุ่งคณะเดชนุ่งกับยาย่าโอ้โห ไม่ได้เรื่องต้องไปฆ่าดีกว่า
มึงใครวะ
อ่างเถิดเทิง
อะไร
อะไร
เนี่ยอ่างเถิดเทิงอะไรมึง
นี่ไม่ว่าใครก็ตามไม่ต้องมายุ่งกับเรา
เอาแล้วพี่กูมาแล้ว
เพราะเราคือยอดรักสลักใจ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาดยาโม
พอ เป็นไงคณะตลกเราใช้ได้ไหม
สุดยอด
เรามาฆ่ามันพุทธเจ้าค่ะ
ยิ้มยิ้ม
มึงไปร้องอะไรของมึงสุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไร
โดนซะมั่งมึงอะ
เล่นลิเกไม่จริงจังเลยมึงอะ ตีมันจริงจังเลยพี่เต๋าลิเกมันแสนเว้ย มันไม่เจ็บ มันได้แค่ดังมันไม่เจ็บ
เหรอ
ถอดหมวกออก
ถอดด้วย
ให้มันจริงจังหน่อย
ต้องเล่นจริงจัง
เดี๋ยว
ลิเกสอนราม
ไม่ได้
ทำไม
เราเล่นในวัดนะ แล้วให้เต๋ามาตีหัวแล้วก็ถ่ายคลิปกันไปลง TikTok ลงคลิปติ๊กเฮ้ยดูลิเกคณะนี้โอ้ยมันฆ่าน้องตีหัวเจ้าอาวาสเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ เอาใหม่เฮ้ยใหม่ให้มันจริงจังหน่อย
เจ้าอาวาสมันใส่กระโปรงอะไร บ้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกาวสมองยุบเลยอ่ะ กาวถึงตายอ่ะ
บอกเข้าไปว่าเราเป็นใคร
โวยวายทำไมวะ
โอ้ยไม่แต่ว่าณเดชน์ยาย่านั่นนี่นู่นนะ
และน้าเป็นใครนะกล้วย
ไม่ใช่
กล้วยพ่อมือสิ
อรชร
เรา ลุงป๊อกพ่อไอ้บาส
เออเดี๋ยวนี้ตัดเดี๋ยวนี้โกนหัว
ลุงป๊อกใช่ไหม ใช่ มันใจมานานแล้ว
แล้ว อ้าวมีอุ้ยไม่น่าชื่อนี้เลยอ่ะ เออลักษณะว่าจะกวนตีนเขาไปทั่วเนาะ
หนักกว่าเดิมเลยเห็นไหม
ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่
เฮ้ย
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย
มึงเป็นใครวะ
กูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง
ไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ไอ้ราชบุตรเชิญลงมา
ช่วยหน่อยนะราชันนะจะตายอยู่
ไม่ช่วย
ไม่สู้เองงั้นเหรอเออสู้เองก็ได้วะ
สู้เอง
อ๋อ
ใจร้าย